ไปดูต่อที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะที่โรงพยาบาลนะคะจะมีกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยเด็กอยู่ค่ะ ซึ่งงานวันเด็กแห่งชาตินะคะ ทางโรงพยาบาลก็ได้จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติเช่นเดียวกันค่ะ ที่ห้องตรวจคลินิกกุมารเวชกรรม อาคารผู้ป่วยนอกและอำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา นายวิจิตร กิจวิรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานเปิดกิจกรรมมอบของขวัญวันเด็กประจำปี 2568 ค่ะ ให้กับผู้ป่วยเด็กที่เข้ารับการรักษา ซึ่งศูนย์โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงและกุมารเวชพันธุศาสตร์โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยขออภัยค่ะ โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะคะ ก็ได้จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้กับเด็กๆเนี่ยได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมวันเด็กค่ะ ซึ่งได้รับการสนับสนุนของขวัญวันเด็กจากกลุ่มงานการพยาบาลชุมชน และมูลนิธิ 100 ปี โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ก็มีการนำของขวัญวันเด็กค่ะ มอบให้กับผู้ป่วยเด็กที่เข้ารับการตรวจรักษาคลินิกเด็ก นอกจากนี้ค่ะมีการส่งมอบของเล่นแล้วก็ของขวัญต่างๆไปยังชุมชน เพื่อนำไปมอบให้กับเด็กๆที่ไม่สามารถออกไปร่วมกิจกรรมวันเด็กข้างนอกได้ ทั้งนี้เพื่อสร้างรอยยิ้มและเพิ่มความสุขให้กับเด็กๆและครอบครัวที่ต้องเผชิญกับความท้าทายจากโรคภัย แม้ว่าจะมีข้อจำกัดทางร่างกาย และเพื่อเป็นการส่งมอบความสุขและแรงบันดาลใจให้กับผู้ป่วยเด็กไม่รู้สึกโดดเดี่ยว ยังมีคนที่รักแล้วก็ห่วงใยอยู่เสมอค่ะ